พระตำหนักในเขตพระราชฐานชั้นใน พระบรมมหาราชวัง เขตพระราชฐานชั้นในเป็นพื้นที่ที่มีพระตำหนักของเจ้าจอมมารดา พระมเหสี พระชายาต่างๆ เขตนี้ห้ามผู้ชายเข้า หากจะเข้าต้องมีโขนคอยดูแลอยู่ตลอด โขนคือหญิงที่คอยกำกับดูแลความเรียบร้อยในเขตพระราชฐานชั้นใน พระตำหนักกรมพระยาสุดารัตนราชประยูร เมื่อแรกสร้างเป็นพระตำหนักหมู่ใหญ่ ประกอบด้วยตำหนักที่ประทับสองหลัง เชื่อมถึงกัน หลังนี้มีสามชั้น อีกหลังมีสองชั้น มีเรือนข้าหลวงและห้องเครื่องอยู่โดยรอบ ทางเข้าอยู่ทางทิศเหนือ ติดกับพระที่นั่งอมรพิมานมณี ในหมู่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท หลังจากกรมพระยาสุดารัตนราชประยูรสวรรคตได้ สิบสาม ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ได้มีการสำรวจพระตำหนักหมู่นี้พบบางหลัง และเรือนข้าหลวงทรุดโทรมมาก จึงรื้อพระตำหนักสองชั้น เรือนข้าหลวงทางทิศเหนือทิศใต้ และทิศตะวันออก เหลือแต่เรือนข้าหลวงทางทิศตะวันตกและตำหนักสามชั้น ตราบจนปัจจุบัน ลักษณะเป็นตำหนักตะวันตก ทอดยาวจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก หลังคาเดิมมุงกระเบื้องแบบจีน ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นกระเบื้องลอนคู่ ผนังตกแต่งด้วยลวดบัวทั้งหลัง พระบัญชรหรือหน้าต่างแต่ละชั้นแต่งไม่เหมือนกัน พระตำหนักหลังนี้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาสุดารัตนราชประยูร พระราชธิดาในรัชกาลที่สาม